สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ฟอร์ด แอปเปิล นั่นเองนะวันนี้อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่หลังโรงแต่งของโชว์รูม ที่เรียกว่ายอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะแล้ววันนี้เราก็ จะพามาดูรถแต่งนะครับตอนนี้ที่เขาฮิตกันเลยก็คือเอเวอเรสต์แต่งทรงวัยรุ่นดูไบอาหรับ แบบนี้นี่คันนี้ก็รอแต่งชุดแต่งรอบคันนะก็ช่วงล่างก็เสร็จหมดแล้วนะครับ โช้ค Profender OEM 2.5 ปรับ 8 แบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ monotube แต่เป็น 2.5 นะก็มีกระบอก sub tank เนี่ยปรับ 8 ระดับทำให้ช่วงล่างมันมีความนุ่มความหนึบมากขึ้นเวลาเราขับทางออฟโรดแล้วก็ทางเรียบนะครับ เรียกว่าช่วงล่างเนี่ยจัดเต็มเลย สำหรับตัว เอเวอเรสต์ Wildtrak คันนี้นะก็เตรียมส่งมอบเหลือจะชุดแต่งรอบคันนะคันนี้ก็ช่วงล่างเราจัดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเท่ๆแบบนี้เลยโช้ค OEM 2.5 นะครับ อย่างที่บอกคือช่วงล่างเนี่ยเขาเล่นตัวท็อปสุดเลยนะครับโช้ค เปลี่ยนใหม่นะครับ 2.5 แบบ OEM แล้วก็สปริงเปลี่ยนใหม่นะครับเซ็ตโหลด 2 นิ้วนะครับแล้วก็มีปีกนกกันโคลงเปลี่ยนครบเซตของ Profender เรียกว่า ตัวท็อปอะราคาโช้คเนี่ยเกือบแสนเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo รุ่นมันมีหลายรุ่นที่ลูกค้าเลือกนะมี 20 20Z 21Z ตามที่ลูกค้าเลือกขนาดจานก็มีขนาด หลายจานหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกนะก็มี 410 405 นะครับก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกขนาดจานแต่คันนี้น่าจะรู้สึก 405 มิลนะครับ405 มิลจานหน้า 6 pot จานหลัง 380 มิลนะครับ4 pot ปั๊มเบรกไฟฟ้า ก็มีเฉพาะตัวด้านหลังนะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแต่ข้างด้านเนี่ยก็จะมีแค่คาลิปเปอร์เป็นสีเขียวมะนาวนะครับของ Brembo สีเขียวแบบนี้เลยนะครับเป็นงาน custom แท้นะครับที่เรียกว่าอาจจะทำมาเฉพาะรุ่นของ Everest แล้วก็ Raptor อาจจะไม่ใช่ของแท้ที่เขาแบบ เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงนะอาจจะเป็นงานที่งาน custom ใหม่นะครับตัวนี้เป็นงาน custom ใหม่ที่ทำมาเฉพาะ Everest แล้วก็ Raptor นะครับเป็นงานแท้ที่เรียกว่าใส่กับตัว Porsche Panamera นั่นแหละที่เขาเรียกว่า Panamera ปั๊มเบรก Panamera ประมาณนี้นะครับ จานเบรก high carbon นะครับขนาด 405 มิลจานหน้าจานหลัง 380 มิลนะครับก็เป็น ปั๊มเบรกไฟฟ้าที่เรียกว่าเป็นที่นิยมตอนนี้ในกระแสใน ขับ Everest Raptor นะครับที่เรียกว่าแต่งเรียกว่าทรงดูไบอาหรับอาบูดาบีนะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็แม็กเวก VF 0อันนี้จะเป็น VF 02สีดำเงาแบบนี้นะครับแม็ก VF ก็มีหลายลายที่ให้ลูกค้าเลือกนะก็เป็นแม็ก foaming ที่มีน้ำหนักเบานะครับนี่เวกเป็นแบรนด์ไทยแต่เรียกว่าเป็นแม็กที่เป็นแบบ foaming น้ำหนักเบาแล้วก็ช่วยลดแรงกระแทกของช่วงล่าง แรงถ่วงล้อมก็ต่ำด้วยเพราะว่าแม็กมันมีน้ำหนักเบานะเวลาเราหมุนล้อเราหมุนเนี่ยมันจะแรงถ่วงต่ำทำให้ช่วงล่างเราขับเนี่ยมันจะ smooth ดีนะครับการกระแทกของช่วงล่างก็ทำได้ดีด้วยเพราะว่าแม็กน้ำหนักมันเบาจับคู่กับยางโตโย275 55 20 ยางของโตโย Open Country เนี่ยจะเป็นยางที่เกรดคุณภาพเรียกว่านุ่มเงียบที่นิยมใส่กับเอเวอเรสต์ตอนเนี้ยถ้าเอเวอเรสต์ใส่โตโยนี่เรียกว่าเป็นกระแสเลยนะครับใส่ยางยี่ห้ออื่นก็ไม่ได้อีกต้องโตโยอย่างเดียวตอนนี้นะครับก็ไซส์ขนาดเรียกว่าเต็มซุ้มพอดีนะ275ก็คือหน้ายางกว้าง55คือแก้มยางความหนา20ก็คือขนาดของยางขอบ20รับกับแม็กขอบ20ของเวก เมก็เป็นลายก้านตรงแบบนี้นะครับเป็น foaming น้ำหนักเบาเท่ๆเลยนะครับตามสไตล์วัยรุ่นดูไบอาหรับนะครับเท่ๆแบบนี้หรือว่าช่วงล่างโช้คเบรกล้อแม็ก ตัวท็อปสุดจัดเต็มคาราเบลเลยสำหรับตัวคันนี้แล้วก็เหลือชุดแต่งรอบคันนะครับที่เราจะแต่งให้ลูกค้านะครับอ่ะเดี๋ยวเป็นโรงแต่งกันบ้างเดี๋ยวผม จะพาเดินดูโรงแต่งกันนะว่ามีอะไรบ้างโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็มีรถแต่งให้ลูกค้าดูหลายแบบเลยนะวันนี้นะครับยามเย็นรอบประมาณ6:05 นนะวันนี้เราก็มาอยู่ที่กันที่โชว์รูมนะครับมารอทำคลิปรีวิวรถสวยๆนะครับ หลังโรงแต่งของโชว์รูมก็รถแน่นเลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไป ให้ดูกันทีละคันเลยนะครับว่าเขามีการจัดแต่งอะไรกันบ้างนะครับนี่ บรรยากาศภายในโรงรีวิวของโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาให้พี่เป็นเพจได้ดูกันครับเกี่ยวกับการแต่งรถตกแต่งรถนะครับ เรามีทีมงานช่างมืออาชีพเนี่ยคอย support กับชุดแต่ง รถลูกค้าที่ถึงโชว์รูมเลยนะครับนี่ แม็ก คอสมิกมาแล้วนี่แม็กคอสมิกใส่ยาง คอสมิก แม็กคอสมิกยางคอสมิกเท่ๆจับคู่กันเลยนะครับเป็นยาง RT ด้วยนะครับนี่ทั้งยางทั้งแม็ก สีทองตัดสีดำนะครับเท่ๆเลยนะครับแบบนี้ คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak ขับ4นะครับราคารถ 1,329,000 บาทนะครับเป็น Wildtrak ขับ4นะครับนี่ ชุดยก2นิ้ว จัดแล้วนะครับนี่เปลี่ยนปีกนกของ Profender มีปีกนกสีเหลืองด้วยนะครับนี่ <laughs> ปีกนกสีเหลืองมาแล้วนะ Profender นะครับแล้วก็ในส่วนของปีกนกเดิมนะครับนี่เรามีการเปลี่ยนปีกนกใหม่นะครับนี่ ของเดิมเป็นแบบนี้นะครับนี่แล้วก็เราเปลี่ยนปีกนกของ Profender นะครับ เรายก2นิ้วเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนองศาให้มันมีการที่จะช่วงล่างมัน smooth นะครับ ไม่กินหน้ายางนะครับทำให้ช่วงล่าง มันง่ายต่อการที่เรียกว่าง่ายต่อการ ตั้งศูนย์ล้อนะครับ ก็จะมีเสียงหน่อยนะก็เขากำลังใส่ล้อกันอยู่นะครับมีการขันน็อตอะไรกันนะครับมาดูแม็กกันก่อน แม็ก A Vampire นะครับนี่แม็ก A Vampire ก็มีขนาดขอบ20นะครับนี่มีหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะ A Vampire นะครับนี่ก็ มีสีดำเงาดำด้านออฟเซ็ตลบก็มีนะครับนี่เราเอาแม็กมาโชว์ถึงที่โชว์รูมเลยนะหลังลงแต่งนะครับลูกค้ามาดูรถที่โชว์รูมเนี่ยลงแต่งเนี่ยก็จะมีแม็กให้ลูกค้าดูนะชอบลายไหนนะครับแบบไหนออฟเซ็ตลบหรืออยากได้แบบออฟเซ็ตบวกหรืออยากได้แบบออฟเซ็ตลบศูนย์เนี่ยก็เลือกได้นะครับเลือกได้ นี่ แม็กมีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ อยากได้ลายไหนก็ บอกได้นะมีหลายลายให้ลูกค้าเลือก60ลายเลยนะครับแม็กนะครับสำหรับแม็กที่โชว์รูมเรานะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิวให้ชมการถึงโรงแต่งเลยนะครับ ก็กำลังใส่ล้อนะคันนี้นะครับใส่ล้อกับไปแท็กกับ4นะครับปีกนกสีเหลืองนี่เท่เลยนะปีกนกสีเหลืองเนี่ย แล้วก็ยางคอสมิก แล้วก็แม็กคอสมิกลงตัวกันเลยนะครับคอสมิกช่วงล่างคอสมิกนะครับ แล้วก็เอเวอเรสต์ตัวตอนนี้เป็นรุ่นเทรนนะครับ เอเวอเรสต์ 10 ใส่แม็ก เอเวอเรสต์ Wildtrak นะครับนี่20 ใส่กระจังหน้าไอ้กระจังหน้าเดิม ใส่ชุดแต่ง AKC นะครับนี่ แล้วก็เอาล้อเปลี่ยนโชว์รูมเลยนะครับนี่ล้อเดิมๆเรานะครับนี่ที่มาเปลี่ยนให้กับรถลูกค้านะครับ มีแต่งกันหลายคันที่โชว์รูมนะครับลงแต่ง เนี่ยเรามีช่างประจำอยู่ที่โชว์รูมเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะเรา ยอดขายอันดับหนึ่งนะครับยอดขายอันดับหนึ่งโรงแต่งรถอันดับหนึ่งนะครับ แล้วมาดูรุ่น คันนี้เป็นรุ่น สปอร์ตคันนี้ก็ใส่ชุดยกแล้วใส่ยางแล้วใส่แม็กเรียบร้อยนะครับนี่ยก 2 นิ้ว Profender ปีกนกนะครับแล้วก็ยาง โตโย 275 55 20 นะครับแล้วก็แม็กสเวกวิวนะครับนี่ขอบ 20 ออฟเซ็ตลบ44นะครับแม็กออฟเซ็ตลึกหน่อยนะครับ ยางโตโยก็เป็นยางคุณภาพเลยนะครับนี่2อันนี้ใส่ 305 นี่ 305 นะนี่ยาง 305 ของโตโยนะครับ โตโยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าลูกค้าใส่กระบะเนี่ยถ้าไม่ยกนะใส่ 275 ได้นะครับ 275 55 20 ใส่ได้ 265 50 20 ใส่ได้นะครับแล้วก็ 305 55 20 เนี่ยจะเหมาะกับรถกระบะที่ยก 2 นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเอเวอเรสต์เนี่ยถ้ายก 2 นิ้วเนี่ยต้องใส่ 305 55 20 นะครับนี่สติ๊กเกอร์ลายยางยังอยู่เลยนะครับนี่ 305 55 20 นะครับ ก็ 305 เป็นยางที่เหมาะกับรถที่ยก 2 นิ้วนะครับถ้าไม่ยกเนี่ยมันจะติดซุ้มนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องปาดเรียกว่าต้องระเบิดเลยแหละนะครับถ้าเราใส่ 305 เพราะว่ายางมันแก้มหนานะครับแก้มหน้ายางเนี่ยมันกว้างนะครับเนี่ยแก้มตรงเนี้ย 305 มันกว้างนะครับเราก็ต้องมีการ เรียกปรับปาดซุ้มหน่อยนะครับคันนี้ก็ใส่ชุดเหล็ก Hamer รอบคันนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะใส่กันเนี่ยชุดเหล็กใส่หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดข้าง roll bar sport bar Hamer Warrior พัดนี่ มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอใส่ชุดเหล็กกันนะครับ เรื่องแต่งเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันนะคันนี้นะครับ เหลือใส่กันชนหน้าเหล็ก ถอดกันชนแล้วนะครับนี่เหลือใส่เหล็กอย่างเดียวนะครับ รถก็แน่นเลยนะครับที่โชว์รูม ของเรานะครับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ พี่แฟนเพจที่ดูคลิปนี้นะอยากได้รถ ก็ทักมาได้กับช่อง Ford Apple นะครับเรามีรถให้ดูเยอะลายแม็กให้ดูลายแม็กให้เลือกเยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูลายแม็กกันอีกรอบหนึ่งนะครับชอบลายไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับลายแม็ก นี่แม็ก ขอบ 20 นะครับขอบ 20 ออฟเซ็ตก็มีลบ0ออฟเซ็ตบวก ออฟเซ็ตลบ18 24 44 มีให้ลูกค้าเลือกดูเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็ยามเย็นแล้วแดดร่มๆแล้วนะครับเราก็มาเดินให้ชมรถสวยๆกันนะครับ สวยๆกันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ก็ กลางวันก็ช่วงวันอาจจะร้อนหน่อยนะแดดเปรี้ยงเลยนะครับ <laughs> เราก็ต้องมาเดิน ทำคลิปกันตอนเย็นดีกว่านะครับแดดร่มๆนะครับร้อนมันจะแบบถ้ามันร้อนมากมันก็พูดลำบากอ่ะมันอัดไงมันร้อนนะครับ มีรถแต่งอะไรกันอีกนะครับแต่ให้ดูกันนะครับวันนี้ก็ ไปดูเอเวอเรสต์10 เอเวอเรสต์10กับทรงดูไบนะครับ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเรามีเจ้าที่ทำงานถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านเลยนะครับพี่ๆก็สนใจก็ทักมาได้กับช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล นะครับ วันนี้ก็มาให้ชมกันเดี๋ยวเราดู เอเวอเรสต์ 10 กันนะครับ เอเวอเรสต์ 10 แล้วก็ Raptor Diesel นะครับ Raptor Diesel นี่ เอเวอเรสต์ 10 นะครับในราคารถ 1,377,000 นะครับกับทรงดูไบอาหรับนี่ปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo รุ่น 20Z 405 จานหน้านะ6 pot จานหลัง380 มิล จานหลัง380 มิล4 pot จานขนาดจานเนี่ยเป็นจาน high carbon นะครับ ที่ไม่เป็นสนิมนะจานไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ แม็กเอเวมพายนะครับนี่ขอบ20เลยนะครับ ท่อคู่เป็นท่อ HKS ปลายเดี่ยวนะครับนี่เสียงนุ่มๆเพราะๆแบบนี้นะครับ เอเวอเรสต์ 10 เนี่ยก็แต่งได้ทรงดูไบนะครับทรงสวยงามแต่งได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ลูกค้าชอบสเปคชอบเรียกว่าชอบสไตล์การแต่งนะครับแต่งได้ แล้วก็ Raptor ที่เป็นตัวดีเซลนะครับติดสีส้ม 1,799,000 บาทเพิ่มสีไปอีก 10,000 บาทก็จะเป็น 1,809,000 บาทนะครับคันนี้ ก็ใส่แม็กของ Fuel แท้เลยนะครับลายบิด แม็ก Fuel ลายบิดสีดำเงานะครับแล้วก็ใส่ยางโตโย 305 55 20นะครับยาง RT ใส่กันชนหน้าเหล็กของ Hammer รุ่น Atlas Series นะครับนี่ของ Raptor Diesel นะครับนี่ใส่กันแคร้งของ Hammer นะครับนี่สีแดงแบบนี้กันกระแทกด้านล่างนะครับ กันแคร้งนี่ก็ทำสีเป็นสีแดงนะครับตัวนี้นี่ของ Hammer เลยนะครับกันกระแทกเวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ย มีเศษของแข็งอาจจะกระทบเครื่องยนต์นะเพราะว่าด้านหน้าของรถของเราเนี่ยมันมีทั้งแผงแอร์นะครับนี่แผงแอร์ด้านหน้าด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับแผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับหรือที่เรียกว่าเป็น อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบนะครับก็อาจจะมีแบบ เกี่ยวกับเครื่องยนต์อ่ะก็ทำให้เกิดความเสียหายนะเราก็ต้องใส่กระแทกช่วงล่างไว้นะครับ มีหม้อน้ำอีกห้องเกียร์อีกนะครับเราก็ต้องใส่กันกระแทก กันแคร้งเหล็กกันกระแทกช่วงล่างไว้นะครับป้องกันไว้ ไม่ให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายนะครับ กันชนหน้าเหล็ก Hamer รุ่น Atlas Series นะครับมานี่เท่ๆเลย กันชนหน้าเหล็กเขามีรับประกันด้วยนะนี่ นะครับ สแกน QR Code ลูกค้าที่รับรถไปแล้วนะสแกน QR Code เลยตัวนี้นะบางเซลล์บางท่านอาจจะไม่ได้บอกนะแต่ถ้ารู้ไว้ก็ดีนะลูกค้านะครับนี่ เราติดอุปกรณ์ของ Hamer ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าบันไดข้าง roll bar นะครับทุกอย่างของ Hamer เขามีรับประกันหมดเลยนะเนี่ยลูกค้าสามารถสแกน QR Code นะครับนี่โค้ดการ Warranty ของ Hamer เขานะครับเขาจะให้ลงใส่ชื่อใส่เบอร์โทรนะครับนี่ลูกค้าก็ลงชื่อลงทะเบียนกับ Hamer ไว้เลยนะครับเราจะได้เผื่อสินค้าเรามีปัญหาเงี้ยสีร่อนสีหลุดเราก็สามารถเคลมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็เรียบหรูดูดีตามแบบฉบับของ Raptor อยู่แล้วนะครับ ใส่แม็ก Fuel แท้นี่ก็แม็กนี่ก็หลายบาทนะ Fuel แท้เลยนะครับ แม็ก Fuel นะครับยางโตโยนะครับคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับท่อคู่ นี่ของ Raptor ตรงรุ่นนะครับ Raptor ตรงรุ่น เป็นไทเทเนียมเลยนะเนี่ยโอ้เสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นเบนซินเขามีอยู่แล้วของเดิมจากโรงงานนะถ้าเป็นดีเซลไม่มีท่อคู่นะครับแต่ลูกค้าถ้าอยากใส่ท่อก็ใส่ได้นะนี่ Raptor Performance นะครับตรงรุ่นของ Raptor เขาเลยนะครับทำตรงรุ่นของ Raptor ดีเซลนะครับแล้วก็ตีเส้นตีเลสนี่ตั้งแต่แบบ head เลยเห็นไหมทอเรียกว่าคอท่อตีมาเลยนะครับยาวมาเลยนะครับนี่ยันปลายเลยนะครับก็สามารถใส่ได้ตั้งแต่ ทุกรุ่นแหละไม่ว่าจะเป็น Raptor ดีเซล Wildtrak รุ่นทุกรุ่นที่เป็นกระบะ Ford Next Gen ใส่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เสริมด้วยกันชนท้ายของ Hamer รุ่น Nova Series พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟ LED 6 จุดนี่เวลาเราถอยหลังจะมีไฟตัวนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่มแสงสว่างเวลาลูกค้าถอยหลังนะครับก็มองเห็นชัดเจนนะครับเส้นทางเราถอยหลังเพราะว่าเรามีกล้องถอยหลังให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับนี่ กล้องตัวนี้ก็ช่วยเวลาเราถอยหลังนะภาพจะบอกที่จอซิงค์12นะครับ ก็คันนี้ก็แต่งสวยงาม Raptor ดีเซลคันนี้นะครับ Everest Raptor นะครับตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบนะครับพี่ๆก็สนใจก็ทักมาได้นะช่อง Ford Apple นะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับตอนนี้ซื้อรถแถมทอง ซื้อรถแถมทองนะตอนนี้นะครับโปรโมชั่น ทอง1 บาทด้วยนะครับทอง1 บาท เดี๋ยวเราเดินรอบโชว์รูมกันอีกรอบนึงแล้วก็จะจบคลิปการนะครับ ก็ถ้าพี่ๆเพจทุกท่านดูคลิปนี้นะแล้วอยากดูรุ่นไหนนะครับเดิมๆนะครับผมเมื่อคลิปก่อนนะผมพาเดินโลรถสต็อกรถแล้วมันรถมันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรเคอะลูกค้าบอกว่าทำไมรถจอดกลางแจ้งไม่โดนแดดโดนฝนเหรอครับพี่มันเป็นอย่างนี้แหละครับพี่เพราะว่ารถมันสต็อกเยอะนะครับแล้วก็บางทีเราที่จอดรถไม่พอนะครับ เราก็ต้องเอามาจอดกลางแจ้งนะครับเพราะว่ามันรถลงทีอะประมาณเกือบ คืนนึงอะลงมัน 30-40 คันนะบางทีมันจอดในร่มมันจอดได้อยู่แล้วนะครับแต่มันไม่พอนะครับเราก็ต้องมาจอดกลางแจ้งกันนะครับแต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะว่าเวลาเรา ปล่อยรถให้ลูกค้าเนี่ยเราจะมีการทำสี เคลือบสีนะครับ บางท่านอยากได้เคลือบแก้วผมก็จัดให้นะครับอยากได้แบบไหนก็บอกได้นะครับรถไม่เงาผมก็เคลือบแก้วให้อย่างดีเลยนะครับมีรับประกันให้ด้วยนะครับ2 ปีนะครับเคลือบแก้วแท้เลยนะครับ แล้วก็ตัว สีรถถ้าแบบสีหลุดสีร่อนสีลอกอะไรเงี้ยเคลมได้นะครับเคลมได้รับประกัน5 ปีไม่เกิน 150,000 โลนะครับตามระยะของ Ford ที่เขาแจ้งมานะครับก็ลูกค้ามั่นใจได้นะครับเอารถไปยางแตกยางหลุดอะไรเงี้ยลูกค้ามาเคลมที่โชว์รูมได้นะครับเคลมได้ ทุกศูนย์ของ Ford ทั่วประเทศนะครับอยู่ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็เคลมได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับซื้อรถ Ford เคลมได้ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ เรามีสมุดใบรับประกันเนี่ยก็สามารถเข้าเคลมได้นะครับ แต่ลูกค้าที่ผมปล่อยรถไปเนี่ยทุกคันนะถ้าซื้อแล้วก็ผมก็จะเคลือบให้นะครับเคลือบแก้วให้ก็อยู่ได้2ปีนะครับคุณภาพ2ปีนะครับ เคลือบสีพ่นกันสนิมให้ครบเลยนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานได้สบายเลยยาวๆเลยนะครับ มาดูเอเวอเรสต์อีกคันนึงนะครับคันนี้ผมจะทำคลิปเร็วๆนี้อยู่นะครับคันนี้ เอเวอเรสต์สปอร์ตนี่1,507,000 บาทกับทรงดูไบอาหรับ wrap สีเทาด้วยนะครับเทาด้าน งานสีเทาด้านเนี่ย สังเกตเส้นขอบเห็นปะเขาจะละเอียดกริบเลยนะครับนี่ เนี่ยงาน wrap สีนะครับ รถเดิมสีขาวมุกนะคันนี้สีขาวมุกแต่เรา wrap สีเทาด้านแล้วก็ทำเป็นทรงดูไบอาหรับ อาบูดาบีนะครับนี่แล้วรถคันนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ใส่ชุดแต่งอะไรเลยนะครับเน้นแต่ช่วงล่างเน้นความหล่อช่วงล่างอย่างเดียวนะครับ ดูช่วงล่างกันเลยนะครับ Profender มาอีกแล้วนะครับนี่ Profender เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเซ็ตช่วงล่างของ Ford ไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์กระบะเนี่ยก็ต้องเป็น Profender นะเพราะว่ามันตอนนี้ Profender เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดณปัจจุบันสำหรับ Ford นะก็ทำมาตรงรุ่น Ford อยู่แล้วนะครับนี่ OEM 2.5 นะครับปรับ8ระดับนี่มีปีกนกกันปีกนกกันโคลงนะครับเดี๋ยวผมจะก้มดูใต้นิดนึงนะครับนี่ ปีกนกกันโคลงนะครับแล้วก็มีในส่วนของโช้คสปริงนะครับเปลี่ยนให้ครบแล้วก็มีกระบอก sub tank ปรับ8ระดับนะครับนี่เป็นแบบ OEM 2.5 เลยนะครับตัวท็อปสุดนะอันนี้นะครับ ราคาเกือบแสนเลยนะครับในโช้คตรงนี้ช่วงล่างนะครับนี่ เคยมีลูกค้าผมอ่ะอยากได้แบบ น้องโช้คตรงไหนที่มันทำเคยมาลองรถที่โชว์รูมแหละแล้วมันโยกมันโยนไงพี่เขาก็เลยบอกว่าอยากได้แบบที่มัน อยากได้โช้คที่มันแบบ ไม่โยกไม่โยนอ่ะผมก็แนะนำลูกค้าไป Profender เพราะว่า Profender เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนปีกนกนะครับเปลี่ยนกันโคลงใหม่นะครับรถมันจะไม่โยกไม่โยนนะเพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาจะ มันจะเป็น standard อะเวลาขับแล้วมันจะโยกจะโยนหน่อยเวลาเราเลี้ยวใช่ป่ะแต่ถ้าครับลูกค้าเปลี่ยนเป็น Profender เนี่ยมันก็จะมีปีกนกปรับองศามีกันโคลงแล้วก็มีโช้คสปริงเนี่ยมันก็จะ save ช่วงล่างให้ smooth ขึ้นนุ่มขึ้นมันเราไม่โยกไม่โยนด้วยนะลูกค้า happy เลยนะครับลูกค้ารับรถเราก็ไปลองขับดูโอ้ happy เลยนะครับ happy เลยเพราะว่า มันไม่โยกไม่โยนแต่มันมีระบบเขาเรียกว่ามันมีระบบที่เรียกว่านุ่มหนึบเข้ามาช่วยด้วยนะครับก็เหมือนรถ standard แหละแต่แค่ลดการโยกกันโยนนะครับเปลี่ยนโช้คก็จบนะครับเรื่องช่วงล่างนะครับ มันก็ต้องจบไปแล้วล่ะครับเพราะว่าโช้คมันตัวละ4ต้นเนี่ยเกือบแสนนะครับก็ต้องจบแล้วครับ <laughs> อ่ะช่วงล่างแล้วนะครับนี้มายางบ้างนะครับ ยางเนี่ยก็จะเป็นโตโยอีกแล้วนะครับ RT นะครับก็เราก็รู้อยู่แล้วว่า Ford Everest เนี่ยใส่แต่โตโยกันแล้วนะครับตอนนี้ไม่ใส่ยี่ห้ออื่นไม่เป็นแล้วนะครับใส่โตโยอย่างเดียว Mac Wake VF 032นะครับสีเทานะครับรถสีเทาด้าน Mac สีเทาเนี่ยเข้ากันได้ดีเลยนะทั้งรถทั้งสีรถทั้ง Mac นะครับ คันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนปั๊มเบรกไฟฟ้านะใช้ปั๊มเบรกเดิมนะครับเบรกก็ขนาดจานเนี่ย330 มิลนะครับเราเห็นว่าจานเล็กนะ4 pot แต่ถ้าเราเปลี่ยนจานเนี่ย405 มิล6 pot การเบรกรถมันก็จะ smooth กว่าของเดิมอยู่แล้วนะครับเราเปลี่ยนเบรกไปเนี่ยตัว4ต้นเนี่ยก็หลายแสนอยู่นะเบรกเนี่ย Brembo เนี่ยคาลิเปอร์ที่เขาใส่กันนะก็หลายแสนอยู่นะครับก็จะเพิ่มการระบบความปลอดภัยเข้ามานะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เบรกเดิมเอาพี่ไม่ต้องพี่ไม่ใส่หรอกเบรกแต่งพี่เอาเบรกเดิมนี่แหละก็ได้ครับพี่ไม่มีปัญหานะครับเราก็แต่งตามใจลูกค้าแล้วแหละถ้าลูกค้าอยากได้ความสวยงาม เน้นให้มันแบบถ้ามีงบกำลังเหลือนะถ้างบเหลือหน่อยก็ Brembo ไปเลยนะครับ จานเบรก Brembo คาลิเปอร์ Brembo ทำสีได้อย่างเงี้ยก็ให้มันดูสวยงามรถสีเทาอยากจะได้เป็นปั๊มเบรกคาลิเปอร์เนี่ยเป็นสีเขียวมะนาวก็ได้ส้มก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับเราแต่งรถตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่มีการบังคับกันนะไม่มีการบังคับกันก็ลูกค้าชอบแม็กลายนี้เราก็แนะนำให้ลูกค้าแบบนี้ยางแบบนี้ก็แนะนำแบบนี้ไปนะครับ โช้ค Profender นะครับช่วงล่างนี่จัดเต็มคาราเบลเลยนะครับ โช้คท็อปสุด เบรกก็เบรกเดิมแม็กก็ท็อปสุดเวกนี่หนักเบา foaming นะครับ VF 032สีเทา VF 032เนี่ยเป็นแม็กที่ เขามีหลายสีเป็นแม็กที่นิยมกันเยอะนะครับตอนนี้ลายนี้นะที่นิยมกันเยอะมากเยอะมากๆเลยแหละต้องบอกอย่างนี้แล้วมีหลายสีเทาดำด้านดำเงาสีทองก็มีนะครับที่เขาใส่กันนะตอนนี้นะครับสีเทาเนี่ยเห็นน้อยมากเห็นน้อยมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นดำด้านดำเงาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะก็ลูกค้าเลือกสีได้นะครับ อันนี้ก็ Everest Sport ไม่มีแพ็กเกจนะครับคันนี้ 1,507,000 บาทช่วงล่างสเปคเทพถ้าได้เบรกอีกสักสี่ล้อเนี่ยถือว่าสวยเลยนะเบรกเนี่ย ถ้าลูกค้าไม่อยากได้สีมันฉูดฉาดก็เอาสีเทาก็ได้นะ สีเทาด้านก็ได้ผมก็เคยติดให้ลูกค้าไปอยู่เบรกคาลิเปอร์สีเทาด้านเพราะว่าลูกค้าบอกเลยพี่ไม่อยากได้สีฉูดฉาดพี่อยากได้สีธรรมดาก็สีเทาด้านก็ได้นะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคันนี้ Everest Sport เดี๋ยวผมจะทำคลิปคันนี้นะครับรอชมได้เลยนะคันนี้ Everest Sport ตัว standard ไม่มีแพ็กเกจนะครับกับทรงดูไบอาหรับอาบูดาบีคันนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจะทำคลิปเร็วๆนี้นะครับก็เหลือแต่ล้างขัดกับสีนะครับลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรแล้วนะครับเหลือล้างขัดกับสีรอกำหนดเลิกลูกค้ารับรถอีกทีหนึ่งก็ใกล้วันรับรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะล้างขัดกับสีใหม่แล้วก็มาทำคลิปให้ลูกค้าดูกันนะครับออปชั่นภายนอกภายในชุดแต่งมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็เอามาเป็นน้ำจิ้มให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับก่อนจะส่งมอบลูกค้าเดี๋ยวผมจะไลฟ์ทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็ไลฟ์ทำคลิปมา 20 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปรีวิวรถกันต่อนะครับฝากพี่เพียงเพจทุกท่านนะดูคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือไลฟ์สดต่อไปนะครับเราก็ประกอบอาชีพเป็นที่ปรึกษาการขายรถ Ford นะอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ปรึกษาเรื่องไหนก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับ เบอร์โทร 065-2120806 นะครับพี่ๆก็ทักเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้เลย add ไลน์ก็ AP นะครับตัว A แล้วก็ตัว P แล้วก็เบอร์โทร 065-2120806 นะครับ วันนี้ก็ อยากดูรุ่นไหนอ่ะพี่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะดูคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้อยากดูรถรุ่นนี้นะครับเดิมๆหรือแบบแต่งก็ได้คอมเมนต์เข้ามาได้ผมจะพาชมแบบเดี่ยวๆเลยนะครับ ก็สต็อกรถประมาณนี้นะครับพี่เพราะว่าจริงๆอ่ะเรามีรถจอดในร่มก็มีนะครับจอดในร่มก็มีแต่รถมันไม่พอก็ต้องมาจอดกลางแจ้งแบบเนี้ย แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับรถอาจจะเลอะฝุ่นตอนเราเห็นอาจจะเลอะฝุ่นใช่ไหม ตอนรับรถจริงอ่ะก่อนรับรถอ่ะผมจะล้างขัดเคลือบสีเคลือบแก้วให้นะครับเต็มระบบเลยนะครับก็อาจจะเงาวิบวับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ มันต้องจอดโล่งอยู่แล้วอ่ะ ผมก็เคยไปเห็นแบรนด์อื่นนะเขาก็จอดโล่งๆกันนะตากแดดตากฝนกันบางทีจอดเป็นเดือน2เดือนก็มีนะครับทุกค่ายครับพี่ทุกค่ายเลยจอดกลางแจ้งกันหมดนะครับ เพราะว่ารถมันรถเนี่ยมันจริงๆอ่ะเขาลงทีอ่ะคืนนึงอ่ะ40 คันนะครับแล้วบางทีพื้นที่มันมีแค่เนี้ยเราก็ต้องเอาไปจอดในร่มก็อาจจะร่มบ้างนะครับกลางแจ้งบ้างปะปนกันไปนะครับ อ่ะไลน์นี้นะครับไลน์นี้คลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้นะครับพี่เรามีเจ้าที่ทำงานถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ช่อง Ford Apple ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิป ก่อนๆหรือที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่กดเข้าไปรับชมกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานนะครับได้มีรถสวยให้พี่เมย์ได้ดูกันนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่มันนอกเหนือจาก ยังไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแตกต่างจากคนอื่นนะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับให้มันนอกเหนือจากคนอื่นถ้าลูกค้า มีคอนเทนต์หรือคอนเซ็ปต์อะไรก็ทักเข้ามาได้นะ คุณเปิ้ลครับอยากให้รีวิวแบบนี้แบบนี้ผมจะได้ทำคลิปบางทีผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีนะเพราะว่าเซลล์ที่เกษตรเขามีเป็นเกือบ200คนอ่ะโอ้โหรีวิวรถคันทีนึงลูกค้าอาจจะเบื่อนะ รีวิวรถคันเดิมเนี่ยรถคันนึงอ่ะเซลล์รีวิวกันประมาณ10กว่าคันนะครับ10กว่าคัน10กว่าคนเลยก็ได้ นะครับก็ ฝากไว้นะครับก็สนใจก็ทักรถเข้ามาคุยเกี่ยวกับรถกับ Ford Apple ได้นะครับช่อง Ford Apple ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ